The sun goes down, the stars come out. Where have the times gone? My universe will never be the same.
Pop Danthology.
Tonight's your lucky night. I know you want it.
Losing it all on my own.
Don't wake me up.
Love to make love to you, baby.
ช่วงนี้เราจะมาดูที่บ้านร้างที่น่าสะพรึงกลัว และกับทีมงานทั้งสามคน คุณวีและคุณโดนัทและคุณจิ๋ว เราจะมาตรวจสอบบ้านร้างไม่ใช่บ้านร้างสิโอทารานะหรือไม่ก็โยมขึ้นมาแต่จนจบคลิป ไปดูกันเลยวู้ ดื้อดื้อดื้อสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการคนอวดกรีดนะครับ วันนี้เราก็จะมาที่ไหนครับคุณแพร
เออ เป็นศาลเจ้า ค่ะก็ที่นี่ก็จะมีประวัติอันน่าสะพรึงกลัวก็จะมีคนมาฆ่ากันแถวคุณวีจะไปเนี่ยค่ะ คือแถวเนี้ยเฮี้ยนมาก
อ๋อครับผม เออก็คือแถวเนี้ยได้ข่าว <laughs> คุณคุณลิวมันจะมาเจอไปไหน <laughs> โอเคครับ
เออ
อันนี้คือคนคน
ส่วนผม
เออเฮ้ย
คนริวนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะริวจิตสัมผัสได้ว่าข้างหน้ามีตัวเหี้ย ที่แปลกประหลาดถึงตะลึง
อืม อ่าครับเออคนโบกแฝกครับ
ฆาตกรรมอันโหดร้าย
คนโบกแฝกครับ ช่วยโบกไปนู่นเลยครับ อ่าครับโบกโบกไม่ครับคุณต้องอยู่หลังสุดครับ
ฆาตกรรมอันโหดร้าย
คุณต้องอยู่หลังสุดให้คุณริวนำครับ เราจะไปอยู่ข้างหลังเองครับ
ฆาตกรรมฆาตกรรมอันโหดร้ายก็คือเขาจะได้เฮ้ยริวสัมผัสได้ว่าข้างหน้ามีตัวหนึ่งตัวอยู่
อ้าว รู้
ส่องแฟลชไปให้หน่อยครับ
โอ้ลีเจอริวเอ้ยริวไม่ใช่ลี ริวเจอแล้ว
ต้อง
มันมันเป็นมันเป็นผีบนเตียงบนโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อยู่ที่นี่
ตัว นะว่าเพราะอย่างเพราะว่ามันเฮี้ยนมาก
โอ้
อันนี้คือเขาอ่านเปา ก่อนแล้วอ่ะ
อืมเฮ้ยปั๊บคุณครับ คุณทุกคนครับ โอ้ยไม่เอาดีกว่าไม่ไป
เออ เดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าให้ริวนำหรือ
ริวครับ คุณคุณโบกแฝกครับ
เดี๋ยวเพราะผมแฟดครับ
เตรียมปืนเล็งไปที่คุณริวครับ <laughs> มึงจะไปไหม
เองไปครับ
มึงจะไปไหม
ไปครับ
เล็งหัวครับเล็งหัว
มึงจะไปไหม
เฮ้ยหลบก่อน
อ้าวเล็กเล็กยิงให้ ยิงแม่ง เฮ้ยข้างหลัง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 
กลัวทำไมครับ กลัว กลัวทำไมครับไอ้กลัวทำไมครับแค่อาเบะหนึ่งตัวครับ โอ้กูไม่ลงแล้วครับกูไม่ลงแล้วครับ
ฮะ อืม
ลงเลยครับ
มึงมึงใส่ถุงยางบนหัวมาอีเฮ้ยได้ปืนปืนปืน
ยิงเลยครับกล้อง กล้องครับกูขอครับ
เย่
อืมไม่ได้เลย
บอกแล้วผมมีหน้าที่แฟลช
ไหนแล้ว คุณวี
ครับผม
คุณวี วี
ตากล้องดิตากล้องตากล้อง
ตอนนี้ไหนแล้ว
ตอนนี้เออผมมาอยู่ด้านล่างโอ้ยโอ้ย
เออเออเออ
ผมมาอยู่ด้านล่างของสวน
นี่
เฮ้ยเพื่อนเว้ย
สาธารณะครับ
โอ้วิ่งโคตรไว
ของอะไรนะ
โอ้ยโอ้ยตัวเหี้ย
อุ้ย
วิ่งเยอะได้สุดเลย
ไปแล้วเว้ยคนแรกเว้ย เห็นยัง
ฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานอะไรบางอย่าง
เฮ้ยมันตาม เฮ้ยมันตามมาเว้ย
ตามหลังพวกคุณอยู่
กูตายแล้วครับ
ตามตามแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับไม่รอแล้วครับไม่ไปทางนั้นแล้วครับ
วิญญาณนี้อาจจะเป็นวิญญาณที่สามสิงสถิตนี้มาหลายล้านปีแล้ว
เสียตูดไป ตามริวมาเลยครับ ตามริวมาเลยครับเดี๋ยวริวเปิดไฟเองก็ได้ครับ
ตอน
อยู่ไหนอะ
ตากล้องตายไอ้นั่นตายแล้วครับ
นี้ เราเหลือกันน้อยมากคนตายกันเยอะตอนที่เราเห็นนี้ อาจจะเป็นวิญญาณก็เป็นได้
อาจจะเป็นวิญญาณคนที่คนตัดป่าโดนฆาตกรรมอยู่ ก็
เฮ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยพี่ไม่เห็นภาพเลยเนี่ยเฮ้
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูสะดุ้งเลยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยปืนลูกโม่ดี
กำลังเดิน
โอเคครับตอนนี้ตอนนี้หน่วยหน่วยสำรองมาแล้วครับหน่วยสำรองมาแล้วครับ
ครับ แล้วก็ เฮ้ยยิงปืนครับ
นี่หน่วยสำรองวิ่งมาแล้วครับโอ้ยเหนื่อยจริงหมายเลย เหนื่อย
เฮ้ยไปไปพวกเราไปไปรับหน่วยสำรองมายังดิ
เออตอนนี้หน่วยสำรองอยู่ที่สปาวครับ
กู กูเอ้ยไม่ใช่กูดิริวไม่รอแล้วนะเร็วๆเถิดริวเสียเลยแล้วเร็วๆๆ
อยู่กันไหนครับเออพวกคุณเนี่ยอ๋อสวัสดีครับผมมาจากเออสถานีตำรวจครับ
ไปละ ไปละ ไม่รอละไปละ
เขาส่งมาผมมาครับ พวกคุณเป็นใครเนี่ย
ส่งมาแค่คนเดียวส่งมาทำเพื่ออะไรวะโอ้กลับบ้านดีกว่า
ไม่ครับส่งส่งมาเพื่อพาพวกคุณกลับบ้านครับ
กลับบ้านแล้ว
มาแล้วครับเดี๋ยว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 ริวจะไม่รอเลยนะ
โอเคครับตามคุณริวไปครับคนส่องแฟกครับ
ริวจะ
ติด
รีบส่องมาเลยครับ
มาเลยจ้ามามาแล้ว
เอาเปิดดิวะ
ประตูมันติดบอกแล้วไม่เชื่อ
ต้องไปทางนั้นจริงๆเหรอ
โอ้
โอ้ยริวเสียวตายอ่ะริวไม่เคยกลัวอย่างนี้มาก่อนในชีวิตเลย
คุณแพรครับ
แล้วก็ไม่เคยแล้วก็ไม่เคยกรี๊ดแบบนั้นมาก่อนเลยด้วยซ้ำไป
โอเคครับคุณแพรครับ โอ้ยรู้สึกตอนนี้อาจจะโดนตัดสัญญาณไปแล้วนะครับเนี่ย
ทำไมริวมา ทำไมริวต้องมาอยู่ในตอนนี้ด้วยวะ
โอเคครับคุณเออคุณคุณจิ๋วครับ
โอ้โอ้ยกูไม่ไปแล้วกูไม่ไปแล้วไปแล้วกูไม่ได้ไปแล้วกูไม่ไปแล้ว
ครับผม
แป๊บนึงครับคุณจิ๋วช่วยดูสัญญาณหน่อยครับว่าสัญญาณตอนนี้รู้สึกไม่มีแล้วนะครับใช่ไหมครับ
กูเมื่อกี้ก็ ไม่มีหาอะไรล่ะครับอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ยครับ
เดี๋ยวผมไปดูให้ครับ
สัญญาณตอนนี้สัญญาณที่เราคุยกับคุณแพรตอนนี้หายไปหมดแล้วนะครับ
ออกเข้าไปครับ หายไปแล้วครับสัญญาณหายไปแล้ว
เอามาตอนนี้ครับใจกล้ากันสามคนครับเล็งปืนไปข้างหน้าแล้วเดินไปพร้อมกันครับ
นั่งไปได้ไหมครับ
มาดิทำไมกูนำอ่ะ
ปืนไม่มีลูกเอาทำไมอ่ะ
ริวกลัวครับริวกลัวแล้วริว
โหเสียงเลื่อยมาแต่ไกล
ริวขอยอม ข้างขวามือคุณครับ
ซ้ายว่างครับขวาว่างเข้าไปเลยครับ
คุณนำเลยครับคุณตากล้องครับคุณจะได้รู้สึกครับ
ตะกล้องตายก่อนไม่ดี
ระวังครับข้างหน้าคุณครับ
โอ้ยเหี้ยโอ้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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเลยไปเลยเออเอออุ้ย
หมดอีกแล้วเวรกรรม
ตายแล้วครับ พวกคุณนี่กากจริงเลยเนี่ย
แล้วแล้วแล้วมึงไงแล้วมึงไง
หายไปไหนวะ
คุณโดนัทครับคุณริวคุณริวคุณริว
ตายอีกแล้วเนี่ย
เอ้า
คุณริวตายยังครับเนี่ย
เอ้า
โอ้โห
กูก็ยิง
คุณริวน่ายกย่องมาก
ยอด
ยอดไปเลยครับ
กูไม่เคยเป็นอย่างนี้ก่อน
สุดยอดไปเลย
ตั้งแต่กูเกิดมากูไม่เคยเป็นอย่างนี้นะมาก่อนตั้งแต่กูมาถ่ายคลิปกับพวกมึงโดยเฉพาะ Slender Dog กูอู้อู้อู้ตลอดเลยงานกูเลยไม่มีให้อู้อู้อู้ตลอดเลย
โอ้ย
เออตอนนี้รู้สึกว่านะครับด้านซ้ายด้านซ้ายโอ้ยด้านซ้ายโล่งครับคุณตากล้องช่วยส่องแฟลชไปช่วยผมหน่อยดิครับผมมองไม่ค่อยเห็นส่องให้หน่อยครับ
ไหน ตกใจ
เฮ้ยคุณครับเล็งปืนไหมครับ
ตายว่างเหรอ
ตายยังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมือแฟดเข้าพุ่งเอง
มันจะไปยาก
คนคนที่ส่องแฟลชนะครับต้องอยู่กับผมนะครับ เอาคุณหายไปไหนครับ
มันจะไปยากอะไรวะ
เร็วๆดิเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่ง ลองลองลองไปเปิดประตูดูก่อนดิเร็วเชื่อเชื่อริวเหอะเชื่อริวเหอะเพราะเพราะเพราะว่าริวกรีดมาหลายรอบแล้ว
ครับ
ริวริวไม่ไหวแล้วริวอยากฆ่าตัวตาย
ไม่ได้
เปิดไปได้ แล้วก็มีทางเดียวก็คือไปประตูหลังไอ้เหี้ยนั่น เออเอ้ยริวสัมผัสได้ว่าข้างหลังนั้นมีวิญญาณคล้ายๆผีเปรต
โอ้ยกูโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้าอ๋อ
อยู่
เอาผ่าน
ผ่านด่านแล้วก็นึกว่าไฟดับ
เออ
มีวิญญาณคล้ายๆผีเปรตอยู่แถวนี้
อย่าบ่นได้ไหมเนี่ยมันเสียว
อยู่ ก็
คุณริวครับเอาเฮ้ยเสียงอะไรวะ
เจอ
เฮ้ยหลุด
บ้านใครวะ
หลุดเหรอ
เฮ้ยเอ้าใครลอยได้ครับเนี่ยหมดไฟกัน
แป๊บนึงทำไมค้างวะ
เฮ้ยใครใครยิงปืน
แป๊บนึงค้างวะ
คุณดูดิครับทำไมคุณจิ๋วเขาลอยได้อะ <laughs> เท่อะ
ค้าง
อืม
เฮ้ยแถวนี้มีปืนปะ
ผมค้างอยู่อ่ะ
ปาไปกันเถอะไปกันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณริวครับคุณริวคุณริว
เฮ้ยรอด้วยค้าง
คุณริวผม
ริวไม่ไปริวไม่ไปแล้วครับ
ผมรู้สึกผมได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังตีเหล็กอะครับ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโอ้โหโคตรเยอะเลยโอ้
เฮ้ย
เฮ้ยยังไม่อยากตายไม่ยังไม่อยากตายไม่ไม่
มึงตายยากเหรอมึงตายยากเหรอ
นี่ครับตากล้องวิ่งเข้าไปแล้วครับเฮ้ยมือแฟดทำไม
เอ้าคุณครับคุณแฟด
โอ้
แฟด
ไปแล้ว
มือแฟดหลับอยู่
นี่คือวิญญาณนี่คือวิญญาณผัวเมียที่เขาตายบนเตียงนอนและมึงก็มาเถิดกระสุนกูจะหมดแล
ก้ระสุนผมเหลือสามนัดอะอุ้ยอุ้ยมาแล้วมึงจะมาทำไมมึงจะมาทำไมหมดแล้วกูชีวิตกูหมดแล้วมึงอย่าเพิ่งเข้ามาชีวิตกูหมด
ว กูเจอสอง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เฮ้ยช่วยกูบูหน่อยช่วยกูหน่อย
ชีวิต ต้องเดินตาม
เฮ้ยสไนเฉย
ความ เว
โอ้ยยายเค
น
ไม่หลับ
อกก็คุกแค้นแท้ไร มันก็ไปเกิดยิงหาพอมึงหรือ
โอเคครับโอ้เดี๋ยวนี้เตรียมมีดแล้ว คุณแฟดครับช่วยส่องแฟดไปที่มือเอืองหน่อยครับ
โหนั่นไงครับผมเมียเขากำลังจูจีกันอยู่เลยอะครับสองเตียงติดกันเลยอะ
โอ้โห พี่โอ้โหจูจีกันโอ้โหใครยิงใส่กูครับเนี่ยมึงพ่นน้ำพี่อะไรเนี่ย ยังไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยหลบตรงนี้รอดนะ
โอ้ไม่อยู่แล้วไปแล้ว
แม่ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้นี่มันไปเอามาทนายมาจากไหนวะ
หลับไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยไอ้นั่นมันเอาไปไปเอาทนายมาจากไหนวะ
ตอนนี้ครับคุณเราต้องขอขอบคุณคุณสองแฟดมากเลยนะครับ
เฮ้ยไอ้นี่มันไปเอาทนายมาจากไหนวะ
โอเคครับหลับไปสองแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับไอ้แฟตครับมึงไปเอาทนายมาจากไหนครับ
ดูครับเกิดมาแม่งก็มี
ไม่ครับคนนี้ไม่ใช่คนส่องแฟดครับคนนี้เขามาจากหน่วยปฏิบัติการควยกระดองครับ
ไอ้ แม่ แต่เขาก็ต้องส่งแฟตแต่เขาก็ต้องส่งแฟตครับเพราะว่าแฟตเราไม่มีครับกูมีแต่ flashlight ครับไม่มีแฟตครับ
เฮ้ยนั่นไงครับในในนั้นมีจุดตัวหนึ่งครับ
เหี้ยตัวเหี้ยแหละ
โหเทพเทพคุณริวเทพคุณริวเทพอ้าวเทพเทพ
บอกแม่งเอ้ยเอาตายก่อน
โอ้ตรงนี้ริวไม่เทพแล้วครับข้างหน้าข้างล่างครับหนึ่งหนึ่งนิ้วครับ หนึ่งนิ้วคือหนึ่งเก้าของกูครับ
ไหนเรียกนิ้ว
หนึ่งนิ้วคือหนึ่งเก้าของกูครับ
นั่นไงไอ้เหี้ยบริวารมาแล้ว เฮ้ยคุณ
เอาแม่ง
sniper เอ้าโอ้โหตายครับลงไปครับ โอ้โห
เป่าแม่งเปลือง
โอ้โหน้ำว่าวน้ำว่าว
ยิงยิงให้หน่อยครับมือ sniper ยิงให้หน่อยครับ
กระสุนหมดครับกลับบ้านแล้ว กระสุนหมด
กระสุนหมดดอ
ออกไปหาลูกกระสุนก่อน เย้เจอแล้วเจอเข็มฉีดยาเย้
ไหน
โอ้ยริวจะตายแล้วมาฉีดให้ริวหน่อยเหอะ ริวเลือดเหลือแค่หกเองเนี่ย
sniper ไหมครับ
มาครับคุณริวคุณริวผมฉีดให้ครับ
ยังอยู่ไหนอะ
มึงกลับที่เดิมครับ
มาครับไอฉีดไงครับเนี่ย
คลิกคลิกคลิกขวาครับ
ขวา อ๋อเห็น
ถือเข็มถือเข็มได้คลิกขวาครับ
ชอบ sniper นะ
เข็มใช่ไหมครับ
ถือเข็มแล้วก็คลิกขวาครับ เร็วๆดิวะ
อ่ะที่ขวา ฮะ เนี่ยที่ขวาไงเนี่ย
ถือเข็มแล้วก็คลิกขวานะเว้ยเออ
เดี๋ยวคุณริว
โอ้โหไวอาก้าเข้าตูด
<laughs> คุณริวต้องขอขอบคุณผมคุณริวต้องนำนะครับไง
<laughs> อ๋อไปร้านต่อไปกันได้แล้วครับเอ้ยไปไปภารกิจต่อไปกันได้แล้วครับเอ้ยเดี๋ยวนะนี่ละ
คุณสายฉีดไวอาก้าให้เนี่ยคุณริวต้องขอขอบคุณผมมากเลยนะครับเนี่ย
ได้เลยครับแต่ก่อนอื่นนะครับไอ้ตากล้องครับมึงหลุดแล้วครับ
ไม่ได้หลุดครับยังอยู่
แต่แต่ส่วนมากต้องขอบคุณผมไม่ใช่เหรอ
อุ้ยพี่จูออนครับจูออนจูออนจูออน
อะไรเหรอครับเนี่ย
ไม่
โอ้ยจูออนจูออน
ผม ผม
จูออนครับ
จูออนจูออนฟันมันฟันมันโอ้ยจูออน
ผมมาที่ ลุงแป๊บ
ขืนมันครับขืนมันดิ
ลุงแป๊บ
เนี่ยกูได้กระสุนปืนลูกโม่กลับมาแล้ว
ไม่กูอยากรู้ทำไมพวกมึงไม่เปิดไฟฉายกันวะ
อ่ะ
เอาก็คุณบอกว่ามันจะมีคนเปิดเปิดไฟนี่เออก็เลยไปเปิดนี่
ไม่ก็คือตอนเนี้ย ผมขอสนับสนุนให้เปิดกันหมดมันจะได้สว่าง
เออ
เฮ้ยเหี้ย
ว้าวโอ้ยผีผีเปรตผีเปรต
ตอนนี้เจอ ออน
โอ้โห
โหแม่ง
นัดเดียวนัดเดียวจอด เป็นหมาเลยเฮีย
มาอีกแล้ว
ไม่เสียเป็นหมาเลย เฮ้ยคุณครับคุณส่องแฟดคุณส่องแฟดครับ
หาพ่อ
คุณจิ๋วครับ
ประตูมาล็อก
เฮ้ยคุณจิ๋วคุณจิ๋วมาอยู่อยู่ข้างหลังผมนะครับเดี๋ยวส่วนคุณริวอยู่ข้างหน้านะครับ
อะ
เอ้ามาได้ไงวะ
เฮ้ยใครโทร
เฮ้ยนู่นข้างล่างมีตัว
ครับผู้ชมครับ โอ้ข้างล่างข้างล่างมีผีจูอ่อนอยู่หนึ่งตัวครับ
เฮ้ยเข้าได้ไงวะ อ๋อ นั่นไงผีจูอ่อน
เฮ้ยจูอ่อนจูอ่อนจูอ่อน
ไอ
มัน
จูอ่อน
จู
ก็มา
จูอ่อน
อ่อนเอ้านัดเดียวจอดเลย โอ้นั่นไงจูอ่อน ไม่
เฮ้ยนั่นใครตัวแดงๆนั่นน่ะ
ไหนวะ
นั่นน่ะ
เหี้ยโอ้
เฮีย
โห น่ากลัวชิบหายช่วยฟันครับช่วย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 นี่นี่ช่วยครับ
ใครอะตัวแดงๆอ่ะ
โอ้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 
ริวริวขอแนะนำว่าริวจะไม่ช่วยเพราะริวเพราะริวจะตาย
หลับแล้ว
ผมก็สายฉีดไวอาก้าที่ตูดคุณริวให้นะครับเนี่ย
โอ้ฉีดที่ตูดแต่ก็ไม่ได้ฉีดที่แต่ก็ไม่ได้ฉีดที่ตัวเนี่ยครับ
ก็บอกแล้วนะคุณจะได้แบบตูดสโลงอ้าวโอ้โหทำไมมึงต้องเล็งที่กูด้วยวะ
นี่ช็อกเข้าไปเว้ย
เออใครจะเก็บปืนตูครับเก็บเลยครับมีมีกระสุนเหลืออยู่ครับ
ไหนวะ เย้กูได้แล้ว
ปืน อ้าว
เอ้ยเอ้ยใครยิงกู
สองนัดดินะ
อ๋อไอ้นู่น
โอ้โห
อ๋อเจอแล้วใครยิงอ่ะไอ้เหี้ย
ยิงมันดิ
เอื้อ หลับ
กูยิงครั้งเดียวตายไอ้กาก
ตอนนี้นะครับผมมีลูกกระสุนอยู่หนึ่งนัดนะครับต้องใช้เป็นประโยชน์อย่างสูงอ่ะแล้วคุณคนเปิดโบกแฟลชล่ะครับ เอามึงมึงหลับเอ้ยขอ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 ช่วยขอช่วย
แปดตายแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้
ยโอ้ยแตกดิวะเฮ้ยแตกดิเออแตกละ
โอ้ แตกแล้วครับ
โอ้ยตาย
หัวใจแตกอะหัวใจนี่แหละแตก
ก็แล้ว
เฮ้ยทางนู้นคืออะไรวะอ๋อล็อก
เฮ้ยอะไรอ่ะปากกาเหรอ
เฮ้ยทางนี้คืออะไรวะ
นี่คืออะไรอ่ะ
ไหน
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เย่ เฮ้ยคุณคุณคุณส่องแฟกครับ คุณส่องแฟดคุณส่องแฟด
กดคลิกไปถามเรื่อง
คุณรับหน้าที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ
ครับผม
แล้วก็ส่องไปหาคุณริว
ครับผม
คุณริวเป็นคนนำนะครับ
อืม อืม R R R M R I
ลอง โหลดครับรอครับ
R I R เออเออเออเฮ้ยเดี๋ยวนะ
พอครับ
ดีมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
แล้วคุณริวอ่ะ
ไอหัวตัวเหี้ย
คุณริว
วนกัน
โอเคครับส่องเปิดไฟแล้วครับ
ริวริวนำหน้าแล้วครับ
อ้าว
คุณริวครับ ผมส่องไปให้คุณ
ครับ
เปิดกันหมดทุกคนเลยครับ
แล้วครับไปแล้วครับอ่าเอ้ย อยู่ตรงนี้ครับ คุณ คุณเปิดไฟครับ อยู่ตรงนี้ครับ ส่องไปให้คุณริวครับ
เสียงนาฬิกาบ้านใครวะ
แต่พักนึงตู้มขึ้นมาช่วยไม่ได้นะ
ครับโอเคครับตอนนี้คุณริวไปแล้วนะครับ อ่า เราขึ้นไปตามครับ โล่งโจ้งครับ
ตากล้องเอ้ยผมนักช่วยผู้ช่วยตากล้อง
เฮ้ยนาฬิกาอยู่ตรงไหนวะ อ๋อเสียงไอ้นี่
นี่ครับ
ไหนครับส่องไฟฉายให้ผมไปดูหน่อยครับ
นี่
ไหนวะ
ตอนนี้เราก็ต้องเดินสำรวจหาปืนต่อไปนะครับเพราะว่าผีที่นี่มันไม่ใช่ผีธรรมดาเป็นคล้ายๆผีชีวะเลยครับ ปกติเราเจอแต่พวกวิญญาณใช่ไหมฮะแต่นี้แม่งเจอผีเต็มๆเลย
ครับผมรู้สึกว่า เอ้า
เฮ้ยทำไมจอมันมืดอ่ะเฮ้ยทำไมจอมืด
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ ฉายคัดฟิล์มไอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ย จบแล้วเหรอ
จบ
Raging battle against the
เอ้า
จบ
dreadful demons of Simon's book was, without a doubt, one of the most
จบ
เนี่ย
เนี่ย
horrifying experiences we've ever encountered.
นี่ไงนี่ไงพวกเรา
But somehow, we survived it by
เอาหายไปไหนคนนึงวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเกย์ที่ไหนวิ่งมา
working together.
โอ้โห นี่ไงสาวคนพวกเรา
We managed to stop Simon
โอ้ยไงครบสาม
by cutting off a chain of events that led to sorrow.
พอดีเลย เอ้ยสี่ คนนี่หว่า
เออสี่คนมาไง
ก็มันจะ
เฮ้ยมาจากไหนคน
จบแล้วอะไรวะ
เฮ้ยยังไม่จบเว้ยยังไม่จบยังไม่จบ
อะไรวะ ฉันรักเธอ กูไม่รักมึง
เฮ้ยมือแม่งแยกออกจากกันได้ด้วยเว้ย อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เอาอะไรวะ
เป็นอะไรอะ
เฮ้ยผี
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยใครวะ
เรื่อง
เฮ้ยลูกพี่ลูกพี่ครับ มึงมาตายอยู่ที่นี่เหรอ กูหามึงตั้งเป็นร้อยร้อยปีเลยเนี่ย
ป้องกันวิธีการหลอนกดแท็บไว้เพื่อความปลอดภัย
เฮ้ยกูหลอนน่ะอย่าแม่ง
อ๋อนี่คือนี่นี่คือนี่คือรูปของผู้สร้างเกมนี้
ใช่เหรอ
อือฮะแล้วก็ชื่อด้วย
เฮ้ยพี่พี่เลิกแล้ว เฮ้ยออกเกมกันไม่ไหว
เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยนินจาเว้ย นินจาเฮีย เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนดิเผื่อมันมีด่านต่อไป เฮ้ยใครวะเนี่ย
โหดูดกาแฟด้วย
โอ้โหเฮียนี่มันรับนี่มันรับเอกนี่หว่า
ใคร
<laughs>
เฮ้ยนั่นมันรุ่นพี่กูนี่หว่านั่นน่ะ นี่แหละรุ่นพี่ของกู
โอ้โห
พี่ไพโล
อืม
เอาชื่อโฮแมนไม่ใช่เหรอ
โอแมน
ไพโลเว้ย
ไมโล มึงไม่เอาไมโลไปเลยล่ะ
เออไมโลอร่อยดีจังเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ
โหแมวอ่ะเฮ้ยแมวกูมึงขโมยแมวกูเหรอเอาเฮ้ยไม่มีแมวนี่หว่า
แมวแมวบ้านมึงดิผม
เฮ้ยสัตว์
อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกู กูเสียวแล้ววะ
เฮ้ยกูเริ่มเสียวแล้วนะ
มันชักหลอนขึ้นเรื่อยๆนะ
จะมีผีอะไรโผล่ไหมวะ
กดแถบไว้เพื่อความปลอดภัยของสายตาของท่าน
อ้าวจบแล้วครับ
จอขาว
Cry of Fear.
โอเคนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูนะครับ ก็ขอจบรายการ วี อาร์ พี จี นะครับ หรือว่ารายการคนอวดกีดนะครับ บ๊ายบายครับ